ทุกคนดูห้องนอนสบายไหมนี่เรากำลังจะไปชาเซียมซีนะทุกคนเห็นชัดไหม ชาเซียมซี เนี่ยสาขาภู เอ่อโพธารามทุกคน <coughs> ซอยโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีใช่ไหมเนี่ยร้านจะเป็นแบบนี้เลยข้างทางรถไฟเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงทางรถไฟโพธารามทุกคนเดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปหัวหินนะจ๊ะทุกคนจะไปกินเอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดในดวงใจแล้วก็จะมุ่งหน้าไปหาดใหญ่จ้ะทุกคน เนี่ยฮะร้านน่ารักมาก เนี่ยอ๋ออยู่ตำบลคลองตาคตอำเภอเมืองเลยจ้ะทุกคน เปิดเวลาเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วทุกคนไปไปถ่ายเก็บบรรยากาศซะหน่อย นี่ฮะเสิร์ชหาได้นะทุกคนจ๋า มีหลายสาขาด้วยนะเห็นว่า ชาเซียมซีแต่ที่เราไปสาขาโพธารามนะเพราะเมื่อคืนน้องต้นข้าวมาที่นี่ไง มาร้องเพลงที่วัดพระศรีอานซึ่งอยากบอกต่อว่าเป็นวัดที่น่าสนใจมากมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นะพระศรีอานสองพระองค์อยู่ในโบสถ์ทองคำราคาร้อยล้านนะทำด้วยทองคำแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียก พระหยกสีขาวจากพม่า ซึ่งหลวงปู่ขันเจ้าอาวาสเก่าที่เสียชีวิตมรณภาพไป เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วเพิ่งจัดงานช่วงนี้ทุกคนเมื่อคืนน้องต้นข้าววันที่สี่มาครบรอบสามสิบห้าปีพอดีเพราะว่าหลวงปู่ขันเนี่ยมรณภาพไปวันที่สามกุมภาเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว นะครับเมื่อคืนใครไปมาบ้างเนี่ยปิดอยู่แต่ทุกคนตอนนี้เพิ่งหกโมงเอง นี่ฮะเดี๋ยวเราดูรูปนิดนึงก็ได้อะ กดไปที่รูปภาพ พี่จ้าก็จะขึ้นรูปเพิ่มเติมให้เราดูมีเมนูเมนูชาเขียวชาไทยชาภูเขาไฟเนี่ยทุกคน ร้านน่ารักมาก เนี่ยเมื่อวานเดินผ่าน ไปกิน ข้าวมันไก่อร่อยมากข้าวมันไก่ร้านตรงข้างซอยโรงพยาบาลโพธารามก็เลยผ่านร้านนี้ ข้าวมันไก่เพื่อนกันอ่าเพื่อนกันข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ก็สุดยอดน้ำจิ้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากอร่อยมากจริงๆทุกคนจ๋านี่ไม่ได้อวยนะ แต่เดี๋ยวเอาแน่ๆเราจะไปให้ได้ค่ะชาเซียมซี เขาจะมีใบเซียมซีให้เราใช่ไหมเนี่ยทุกคน ช่องนี้อาจจะแบบว่าเป็นช่องสำรองก็ว่าได้นะที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยเพราะจะมีสองช่องอันนี้เมนู ของชาเซียมซีสาขาโพธารามเห็นว่าบ้านโป่งก็มีนะ ถ้าบ้านโป่งจะใกล้กับ โรงเรียนน้องต้นข้าวเข้าไปไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วกาญจนบุรีทุกคนเนี่ย ชาเซียมซี นี่ฮะทุกคน นี่มีช่องรีวิวทุกคนเอาไปรีวิวให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ เนี่ยห้องนอนสบายๆมากโรงแรมที่พักมากธรรมชาติ ชอบมากทุกคน ก็เลยอยู่ไม่ไกลจากเซียมซีชาเฟ่สาขาโพธารามทุกคน เดี๋ยวจะไปค่ะประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งเนาะ เนี่ยครับทุกคน ร้านน่ารักมาก ใครชอบแนวหวานบอกเติมความหวานลดความหวานตามที่ตัวเองชอบได้เลยทุกคน จริงๆจากที่นี่ชาเซียมซีก็ไปวัดเอ่อวัดขนอนหนังใหญ่ก็ไม่ไกลนะวัดพระศรีอานไปอีกสักสี่กิโลวัดขนอนรู้สึกจะประมาณกิโลสองกิโล ก็ไม่ไกลทุกคนจากวงเวียนตรงนั้นนะฮะ ที่มีร้านคุณนกอะนะครับร้านคุณนกร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มี เค เอฟ ซี ปั๊มปตทก็ไปวัดขนอนได้แต่เราไม่มีเวลาเมื่อวานเนี่ยมัวแต่ตัดสินใจว่าจะไป วัดพระศรีอานไหมเพราะต้องเดินเท้าไปไงทุกคน แต่ก็มีเหตุสมควร ที่ไม่ต้องไปแต่ถ้าไปเขาวังอะไปแน่งานหน้า จะไปถ่ายของต้นข้าวแน่นอนแต่งานนี้เนี่ยมาแล้วทำเต็มที่แล้วอย่างน้อยได้เจอร้านชาเซียมซี เราก็ถือว่าเป็นของดีของโพธารามที่แบบอยากจะชมว่า เนี่ยเมนูเด็ดสลัดตี แค่ไหนแต่มั่นใจฮะเพราะชาเซียมซีเนี่ย คอนเซ็ปต์เขาน่ารักแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะถูกชะตา นะฮะใครมาโพธารามก็อย่าลืมแวะมานะจ๊ะทุกคนแล้วก็ไปไหว้พระทำบุญวัดขนอนวัดพระศรีอานได้ทุกคนจ้า